สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle นะครับเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎครับและชาวราศีกรกฎก็คือคนที่เกิดในวันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของการดูดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ และเช่นเคยนะครับในเรื่องแรกเราก็จะเริ่มกันในเรื่องของการงานกันก่อน และการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คนที่มีงานทำแล้วนะครับจะมีเกณฑ์ออกมาอย่างไรกันบ้าง เอาละครับดูจากภาพของไพ่แล้วนะครับเรียกได้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้งานเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็สบายๆนะครับการงานน่าจะอิสระขึ้นมากขึ้นจากที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงานบริการนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้งานบริการอาจจะเป็นงานที่ดีที่เหมาะสมกับชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะครับชีวิตในเรื่องของการงานอาจจะมีการขยับขยายย้ายตำแหน่งหรือเลื่อนขั้นตำแหน่งให้สูงขึ้นนะครับทำให้ชีวิตในเรื่องของการงานนั้นเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งของชาวราศีกรกฎก็เป็นได้นะครับในช่วงเดือนนี้การงานโลดแล่นดีนะครับทำให้เกิดสมาธิทำให้ในเรื่องของการทำงานมีอิสระมากขึ้นนะครับก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎครับ เอาส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่นะครับในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับใครที่กำลังมองหางานใหม่หรือกำลังจะสมัครงานเตรียมตัวที่จะเริ่มงานนะครับทำงานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาละครับ ชาวราศีกรกฎ ใครที่มองหางานหรือว่ากำลังสมัครงานมองงานเอาไว้อยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้งานใหม่เข้ามานะครับ อาจจะมีการเรียกตัวเรียกเข้าไปทำสัญญา มีการ พูดคุยกันในเรื่องข้อตกลงกันเกิดขึ้นนะครับ มีถึงมากกว่า1ด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะมี2ที่ที่คุณต้องตัดสินใจ มีในเรื่องของข้อผูกมัดสัญญาเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับ ทำให้คุณนั้นต้องเก็บเอาไปคิด เก็บไปนอนคิดกันเลยทีเดียวว่าคุณจะเลือกที่ไหน หรือข้อตกลงนั้นเหมาะสำหรับคุณหรือไม่ เราสามารถยอมรับข้อตกลงในสัญญานั้นได้หรือไม่นะครับ เดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนั้นใช้ความคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีนะครับ ว่างานที่คุณเลือกเข้ามาพร้อมๆกันในวันนี้นั้นเป็นงานที่ดีที่เหมาะสมกับคุณหรือไม่นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีกรกฎที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยครับ การงานไปแล้วนะครับ ต่อกันเช่นเคยในเรื่องของการเงินนะครับ มาดูกันซิว่าการเงินและโชคลาภจะมีดวงในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ เอาละครับ มาดูกันนะครับ เอาละครับ พูดถึงในเรื่องของการเงินก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเข้ามาในช่วงนี้นะครับ มีเรื่องด่วนต้องใช้เงิน หรือมีเรื่องสูญเสียเงินโดยฉับพลันนะครับ อาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนโชคลาภนะครับ โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงทาย หรือในเรื่องของ สิ่งของที่จะเข้ามาในชีวิตนั้นนะครับ คุณอาจจะได้รับความเมตตานะครับ จากคนที่คุณเคารพนะครับ ได้รับโชคลาภมาจากทางนั้น หรือการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเกิดขึ้น โอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของโชคลาภก็มีมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ลองสังเกตดูนะครับ ว่าจะเป็นอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกยิ้มได้ยิ้มออกขณะที่คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ เรียกได้ว่า2อย่างนี้ขอให้ผ่านไปได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะครับ มาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันนะครับ มาดูกันนะครับ พูดถึงความรักนะครับ ดูใบแรกนะครับ คู่แต่งงานก็มาแสดงว่าในเรื่องของความรักในช่วงนี้ต้องโฟกัสเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่มีคนรักแต่งงานกันแล้วเรียบร้อยเนี่ยในช่วงเดือนนี้เรียกได้ว่าคุณจะต้องมีการเตรียมความพร้อม มีการตกแต่งห้องใหม่นะครับ เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคู่รักนะครับ ขอยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่ที่กำลังจะมาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของคุณนะครับ ในช่วงเดือนนี้คุณก็เลยต้อง เตรียมตัวหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมสภาพร่างกาย การเตรียมในเรื่องของห้องหับนะครับ ห้องที่อยู่อาศัยใหม่เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่คนนี้ด้วยนะครับ คุณก็จะมีภาวะกดดันอยู่บ้างในเรื่องของครอบครัวนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ในส่วนเดือนกรกฎาคมนี้ก็ขอให้เป็นเดือนที่คุณนั้นได้เตรียมความพร้อม แล้วก็มีความพร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ และผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของชาวราศีกรกฎด้วยครับ มาดูคนโสดกันบ้างนะครับ คนโสด เดือนกรกฎาคมนี้ จะมีเกณฑ์ความรัก ออกมาเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดชาวราศีกรกฎบางคนก็เพิ่งจะเลิกรากับคนรักมาหมาดๆนะครับ อาจจะพบเจอคนถูกใจ แต่กลายเป็นคนที่มีคู่รักแล้ว เราก็จะกลายเป็นมือที่3ของเขาไปเสียได้นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้วการงานการเงินความรักนะครับ มาดูสีใบสุดท้ายที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีกรกฎบ้าง ต้องค่อยๆจับมาทีละใบนะครับ แล้วมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บ้างนะครับ เอาละครับดูจากไพ่แล้วนะครับชีวิตของคุณนั้นดูจะราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวาในชีวิตของคุณนะครับและรอที่จะ เกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากคุณมีความหวังหรือมีการตั้งเป้าในชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะครับคุณมีความหวังในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวรอที่จะตัดสินใจของคุณด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับคุณยัง ได้รับการดูแลแล้วก็การปกป้องจากคนที่มีบารมีมากกว่าหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะครับได้การดูแลแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการคุ้มครองทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจคุณสบายใจในชีวิตของคุณด้วยนะครับ เอาละครับขอให้เดือนนี้กลายเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกรกฎเช่นกับราศีหลายๆราศีที่ผ่านมาด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าชีวิตของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะมาต่อๆไปด้วยคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในเดือนถัดๆไปครับ และหมดเวลาของชาวราศีกรกฎแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ